ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วยนะเกมนั้นมีชื่อว่า Ragnarok 3 นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้วันที่ 16 มกราคมเนี่ยเขาเปิดเพจอย่างเป็นทางการแล้วนะครับมีทั้ง Discord Facebook YouTube มี Line ด้วย แล้วก็มีตัวของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้วย เหตุผลที่ผมค่อนข้าง confirm ว่าตัวเกมนี้น่าจะมีภาษาไทยแน่นอน 100% ครับ เพราะว่าตัวเพจเขาเนี่ยสังเกตนะครับ เลื่อนมา มีภาษาจีนใช่ไหม มีนู่นนี่นั่นนะครับ นี่มีอังกฤษ นี่มีอินโด มี TH มีไทยด้วย เห็นไหมครับ หลักๆเนี่ยตอนนี้จะมีประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นค่อนข้างน่า confirm ว่าตัวเกมเนี่ยถ้ามันขึ้นในหน้าเว็บไซต์หลักว่ามีภาษาไทย TH แล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละว่าตัวเกมน่าจะเปิดแบบเป็น global แล้วมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเหมือนมันจะ cross platform ระหว่างมือถือแล้วก็ PC ถ้าใครไปดู แต่เล่นใน PC เนี่ยแต่ว่าตัวของ interface เนี่ยหรือว่า UI เนี่ยก็จะคล้ายๆกับในมือถือ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวเกมนี้น่าจะออกแบบมารองรับมือถือ เพราะว่ามันน่าจะสร้างรายได้ได้ค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ในตัวของเว็บไซต์หลักเนี่ยนะ coming soon ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การประกาศของเขาเนี่ยเหมือนทางทีมงานเนี่ยเขาจะบอกมาว่าจะพยายามเปิดให้ได้เล่นกันให้เร็วที่สุดภายในปี 2025 นี้นั่นเองนะสำหรับตัวของเกม The Ragnarok นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวของ trailer ที่เขาเคยปล่อยมาเมื่อประมาณแบบ2 เดือนก่อนมั้งผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันมา โอเคนะครับ มีการ reference จากภาคแรกด้วยนะ ว่าเฮ้ยภาคนี้เปลี่ยนไปยังไง แต่คือแม่งทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> สังเกตคือทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คือภาพสวยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ mechanic เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าเผื่อใครอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแม่งปี 2025 แล้วมึงทำเกมได้แค่นี้หรอ ผมการันตีได้เลยว่าตัวเกม Ragnarok เนี่ยมันจะมีอีกภาคหนึ่งที่เป็น 3D แล้วจะคล้ายๆกับ Genshin Impact มันมีแล้วมันเปิดตัวมาพร้อมกันกับ The Rag 3 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า Ragnarok เนี่ยตลอดไป เกมเปิดแม่งโคตรเยอะนะครับ อันนี้เป็นระบบ raid boss ที่น่าจะไม่มีในภาคแรกนะ เหมือนต้องตีช่วยกันนะครับ เป็นเพลงที่คุ้นเคยอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูใน Facebook ด้วยว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้างนะ Ragnarok 3 ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนไอ้หนุ่มนะครับเนาะ เตรียมตังค์ไว้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดู Facebook นะครับ Official ของเขานี่ Facebook ของจริงเลยนะ มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ นี่มีรูปเนาะ นี่ 2025 นู่นนี่นั่นนะครับ เป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมดูหน่อยว่ามันมีอัปเดตอะไรไหมอ๋อ มีบอกด้วยนะว่าเป็นแบบคลาสอะไรนะ แต่ละคลาสนู่นนี่นั่นนะครับ มี Q&A เผื่อใครอยากมาอ่านดูนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราเพิ่งดูเมื่อกี้นะครับ นี่แล้วก็เพิ่งเปิดเพจเลยนะ ก็พฤศจิก 13 นะครับ ปี 2024 อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นตัวของ Facebook Official นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ YouTube Official ด้วยนะครับ นี่ ล่าสุดยังมีแค่วิดีโอเดียวอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรออัปเดตมี Line ด้วย แล้วก็มี Discord ด้วยเผื่อใครอยากเข้าไป ผมรู้สึกว่าตัวเกมน่าจะอัปเดตหลายๆอย่างใน Discord นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครอยากมากดติดตาม YouTube Facebook หรือว่าแอดไลน์หรือว่าแอด Discord ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเขาจะประกาศเปิดเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือน ข่าวที่แว่วๆมาเนี่ยเหมือนจะเร็วๆนี้หรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะไปแบบครึ่งปีหลังเลยแหละมันอาจจะไม่ใช่แบบเดือนแรกๆหรอกนะครับอาจจะไปนู่นแหละเดือน 7 เดือน 8 ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าที่ได้ข่าวมาเขาบอกว่าจะเปิดเดือน 4 แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่คิดว่าไม่น่าใช่แน่นอนนะครับในส่วนตัวคิดว่าโอ้มันเร็วไปอ่ะถ้าแบบเปิดเดือน 4 มันก็น่าจะเป็นพวกแบบSeven Knights Remake อะไรอย่างเงี้ยพอว่าไปเพราะว่าอันนั้นเขาแบบประกาศมาแบบปี 2 ปีแล้วไงแล้วก็เขาประกาศแล้วว่าจะเปิดให้บริการในปี 2025 ภายในครึ่งปีแรกใช่ไหมของตัว Seven Knights Rebirth เนาะตัวนั้นคือเขาประกาศอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมแต่ว่าไอตัว The Ragnarok ไอตัว Ragnarok 3 เนี่ยมันประกาศเมื่องาน G-Star 2024 เดือนพฤศจิกาปี 2024 อ่ะแป๊บเดียวเองประมาณ 2 เดือน 3 เดือนอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่เดือน 4 ปี 2025 แน่นอนนะครับเผลอๆเนี่ยไปรอนู่นเลยเดือนแบบตุลาพฤศจิกาธันวาของ 2025 ปีนี้เลยดูทรงแล้วนะเผลอๆเนี่ยเป็นการ CBT ด้วยซ้ำแล้วก็ไปเปิดจริง 2026 อะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาพัฒนานานแล้วยังนะแต่ว่าเกมมันก็น่าสนใจอยู่นั่นแหละนะครับถ้าเปิดก็อาจจะลองเล่นดูหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบมันไม่ใช่ Ragnarok นู่นนี่นั่นแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่เลยแหละแค่มันทำให้ภาพสวยขึ้นนะครับแล้วก็ผมแบบกำหมัดอย่างหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมหาอันนี้ให้ดูมันจะมีคลาสตัวละครน่ะซึ่งผมอยากจะบอกว่าเกมมึงเปิดมา 25 ปีแล้วนะมึงไม่คิดจะทำให้มันมีหลากหลายคลาสเพิ่มเติมเลยเหรอนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู พอดีว่าไปเจอมานะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะครับคลาสนี่เหมือนเดิมเป๊ะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหลือจะเชื่อนะครับ โอเคนะครับแป๊บเจอแล้วนะครับ นี่อันนี้คือผมเอาข้อมูลมาจากเพจเล่นเกมอะไรดีนะครับไปเห็นมาแวบๆนะเพจนี้นะครับ นี่นะเพจเล่นเกมอะไรดีนะครับเขาส่วนใหญ่คือชอบอัปเดต Ragnarok เหมือนกันพอสมควรเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เป็นรูปภาพเนาะ โอ้น่าสนใจนะ แล้วก็มีอีกอันนึงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีอีกอันนึงเป็นแบบอัปเดตคลาสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอัปเดต The Ragnarok 3เนี่ยบ่อยมากอันนี้ไง นี่ครับ เนี่ยเรื่องของคลาสอย่างเงี้ยคือถามจริงว่ามึงมีแยกย่อยแค่นี้ เนี่ยแค่นี้เลยอย่างเงี้ยเหรอซ้ายขวาแล้วก็เลื่อนลงไปซ้ายขวาแบบแค่นี้คือมัน ผมมองว่ามันปี 2025 มันควรจะแบบมีอะไรที่หลากหลายกว่านี้ แต่เราต้องไปรอดูในเกมอีกทีนึงแล้วกันเผื่อว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาแบบเฮ้ยมีคลาสที่หลากหลายขึ้นเนาะแต่ดูทรงมันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างอ่ะมันเหมือนเอาบุญเก่ามากินนะผมมองว่ามันก็เกินไปหน่อยนะสำหรับแบบตัวเกมเปิดมา 25 ปีอ่ะแบบมึงคิดคอนเทนต์ใหม่หน่อยก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าคนเขาเล่นเขาก็เล่นอยู่ดีไงเพราะฉะนั้นเราก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเตรียมตังค์ไว้รอเลยแล้วกันหลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมจะเอามาเสริมให้เพื่อนๆแล้วกันเหมือนกับตัวของ Seven Knights Rebirth นะครับเดือนนี้ Seven Knights Rebirth ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่โดยปกติแล้วทุกๆเดือนเขาจะมีการอัปเดตใน Discord Official หลักของ Seven Knights Rebirth นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอีกประมาณ15วันเผื่ออาจจะแบบประกาศมาตู้มเปิดวันเปิดให้บริการเลยอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ผมคิดว่าน่าจะแบบ เปิดเซิร์ฟ test ในเกาหลีก่อนเพราะว่าเขาบอกในอัปเดตล่าสุดก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับ Seven Knights Rebirth ว่าจะมีเซิร์ฟแยกสำหรับเกาหลีก่อนไว้ทดสอบแล้วก็มีเซิร์ฟ global เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเปิดเซิร์ฟทดสอบเกาหลีก่อนแล้วเราค่อยไปมุดเล่นอีกทีนึงนะครับแล้วก็โดนแบนแล้วค่อยไปเล่นในตัวของ global อีกทีนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ